สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆคะเรายังอยู่ในเรื่องของพยัญชนะอยู่นะคะ พยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว ครูบอกแล้วค่ะ พยัญชนะคือจุดเริ่มต้นในการพูดในการเขียน ถ้าเรารู้จักรูป รู้จักเสียง และก็รู้จักพยัญชนะ รู้จักการออกเสียง เด็กๆก็สามารถเขียนได้ อ่านได้ และก็ไปถึงขั้น บวกกับสระประสมสระได้นั่นเองค่ะ แต่เรายังไม่ต้องคิดถึงขั้นนั้นก่อนนะคะ วันนี้นะคะมารู้จักกันก่อนกับครูอิ๋ว ครูอิ๋วมีพยัญชนะตัวไหนมาให้เด็กๆรู้จักฟังนะคะ ฟังคำคล้องจองดีๆออ่างใบใหญ่ เอาไว้ใช้ใส่น้ำใส่ปลา เด็กๆชอบใจนักหนา เห็นน้ำเห็นปลาในออ่างเอ่ย ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะในคำคล้องจองของครู นั่นก็คือออ่างนั่นเองนะคะออ่างอ ออกเสียงว่าอ ออ่างอนั่นเองนะคะเด็กๆคะออกเสียงแล้วเราไม่พ้นเรื่องการเขียนค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมือเราแข็งแรงแล้วเราชอบเขียนเราอยากเขียนมาเขียนออ่างพร้อมกับครูอิ๋วดีกว่าค่ะออ่างเขียนอย่างไรมาดูค่ะ ล้อรถน้ำไหลลงมายิงธนูจรวดขึ้นกบกระโดด ควบคุมนิ้วมือระยะเดียวเลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ควบคุมนิ้วมือให้ดีจับดินสอให้ถูกต้องตามที่ครูเคยสอนไว้ในคลิปแรกๆเลยนะคะออ่างอ่านว่าอออกเสียงอ ออกเสียงให้ชัดเจนนะลูกนะออ่างอนั่นเองนะคะ มีพยัญชนะอีกตัวหนึ่งค่ะ ส่งเสียงชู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 มาหาครูอิ๋วด้วย บอกว่าอยากมาเจอเด็กๆด้วยนะคะ เจ้านกงูกน้อย เจ้านกงูกน้อย ส่งเสียงสู้ ส่งเสียงสู้ พวกเราเงียบๆกันหน่อย มาฟังเสียงดูซิฮอนกฮูกนั่นเองนะคะฮอนกฮูกออกเสียงว่าฮอ ฮอ ฮอนกฮูกฮอนั่นเองนะคะ พยัญชนะตัวสุดท้ายตัวที่ 44 ของพยัญชนะไทยนะคะฮอนกฮูกนั่นเอง นกฮูกนะคะ เป็นสัตว์ที่ชอบหากินตอนกลางคืน พบเจอในตอนกลางคืนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะใกล้สูญพันธุ์แล้วมั้งนะคะ มาดูค่ะว่าฮอนกฮูกเขียนอย่างไรนะคะ ล้อรถน้ำไหลลงมายิงธนูจรวดขึ้นกบกระโดดจรวดขึ้นว้าว ไปอย่างรวดเร็วเชียว แต่เอ๊ะทำไมสองตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันจังเลยค่ะนะคะมีความคล้ายคลึงกันตรงไหนอยู่ที่ตัวเลยนะคะแล้วเขาไปแตกต่างกันตรงที่ หัวนั่นเองนะคะเห็นไหมคะหัวตรงนี้แตกต่างกันถ้าเจอหัวแบบนี้จำไว้เลยค่ะหอนกฮูกงอนั่นเองนะคะมาดูค่ะมาดูหน้าที่ของเด็กๆเลยนะคะหนังสือพัฒนาภาษาไทยเล่มนี้ยังอยู่เล่มเดิมอยู่นะคะท่านผู้ปกครองขาดูแลให้เด็กๆทางบ้านด้วยนะคะเปิดค่ะเปิดหน้าที่26 2 กับ 6 ใช่แล้วค่ะออ่างอหอนกฮูกหอนะคะให้เขียนตามรอยประเช่นเดิมนะคะเราฝึกแบบนี้อยู่ก่อนนะเด็กๆเขียนตามรอยประชำนาญแล้วครบแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเขียนตัวลอยกันที่ไม่มีรอยประนะคะลูกนะ ฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกออกเสียงนะคะการบ้านนะหน้าเดียวนะคะลูกนะถ่ายภาพมาในลายส่วนตัวของครูเช่นเดิมเหมือนที่น้องปีเตอร์ทำอยู่นะคะ ไม่ยากเลยง่ายๆด้วยนะคะฝึกความอดทนเราด้วยเขียนก็เขียนให้สวยนะคะฝึกออกเสียงฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านนะคะแล้วเราจะเป็นคนเก่งนะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ